สวัสดีครับส่วนเกษตรตามแนวพระดำริ วันนี้มาคุยกันถึงเรื่องของ ชีวพันธุ์นะครับ ที่เรียกว่าเชื้อไตรโคเดอร์มา นะครับ ไตรโคเดอร์มาเป็นเชื้อราในกลุ่มเชื้อราชั้นสูงนะครับ มีคุณสมบัติในการช่วยป้องกันกำจัดโรคพืช กินเชื้อราโรคพืชเป็นอาหารนะครับ เชื้อไตรโคเดอร์มา มีคุณสมบัติเด่นนะครับ ในการป้องกันกำจัดโรคพืชยิ่งฝนตก ในสภาพที่ฝนตกบ่อย บัดนี้นะครับ การป้องกันกำจัดโรคพืชโดยใช้วิธีการป้องกันด้วย สารเคมีจึง ทำได้ยากนะครับ แต่ไตรโคเดอร์มา ซึ่งเป็นเชื้อราชั้นสูง มีคุณสมบัติในการช่วยยับยั้งการเกิดเชื้อราในพืชต่างๆ โดยเฉพาะพืชทุเรียน ที่ปลูกใกล้กับแปลงยางพารา หรือที่ปลูกซ้ำในแปลงยางพาราที่โค่นเนื่องจากสภาพปัจจุบันยางพารามีราคา ไม่ดีนัก เหมือนกับในอดีต ประกอบกับ ทุเรียนหมอนทอง มีราคาที่สูงขึ้นนะครับ พี่น้องเกษตรกรหลายท่านก็ หันมาสนใจที่จะปลูกพืชทุเรียน พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราหลายๆท่าน ก็หันมาโค่นยางพาราแล้วก็ปลูกทุเรียนนะครับ ถึงปัญหาของทุเรียน ในแปลงยางพาราก็คือโรครากเน่าโคนเน่า นะครับ ที่ติดอยู่กับยางพารา โรคราสีชมพูนะครับถึงเป็นปัญหาหลักปัญหาโลกแตกสำหรับพี่น้อง เกษตรกรชาวสวนทุเรียนนะครับ วิธีการป้องกันกำจัด โดยใช้ไตรโคเดอร์มานะครับ ใช้ไตรโคเดอร์มา โดยช่วงแรกนะครับใช้ไตรโคเดอร์มาที่หลังที่เลี้ยงจาก ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์นะครับ และ ข้าวเปลือก อาหารไก่นะครับ ข้อดีของไตรโคเดอร์มาที่ได้จากข้าวเปลือก เนื่องจาก ถ้าหากว่าเราใช้ข้าวสาร ส่วนที่ถูกดวงซี่ออกไปคือรำและปลายข้าว และผิวของข้าวนะครับ นั่นคือสิ่งที่ เป็น ให้ธาตุอาหารกับไตรโคเดอร์มาให้มีความแข็งแรง เมื่อมีธาตุอาหารในปริมาณที่สูงนะครับ ก็ถูกซี่ออกไปลุงเล็ก ก็เลยหันมาใช้วัสดุเลี้ยงเชื้อโดยใช้ข้าวเปลือกนะครับแล้วข้าวเปลือกมีรำมีแกลบมีรำมีปลายข้าวซึ่งเป็นอาหารชั้นดีของเชื้อ นะครับ ทำให้เชื้อมีความแข็งแรง เมื่อพี่น้องเชื้อได้เชื้อซี่ได้เคี่ยวเข้มแล้วนะครับนำไปล้าง กรองเอาเฉพาะน้ำที่เคี่ยวๆไปฉีดต้นพืชก็จะได้ไตรโคเดอร์มาที่แข็งแรง หรือว่านำไปว่านที่โคนต้นพืชนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแปลงพริกที่เป็นโรค กุ้งแห้ง แปลงผักที่เป็นโรคหนาวคอดินหนาวตาย แปลงทุเรียนที่เป็นไฟทอปธอรานะครับ นำไปว่านได้ เชื้อ จุลินทรีย์เชื้อราไตรโคเดอร์มาเขาก็จะชอนไช สร้างเครือข่าย แล้วก็เข้าไปทำลายเชื้อสาเหตุโรคพืช นะครับ วันนี้ลุงเล็กมันพูดคุยพอหอมปากหอมคอ นะครับ ฝากติดตาม Facebook ลุงเล็ก ในนามของ ชื่อ Facebook ปีบ้าคนบ้านนอก และ YouTube ช่อง YouTube สวนลุงเล็กนะครับ ลุงเล็กจะมาอัปเดต ถึงความคืบหน้า การ ใช้ประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากไตรโคเดอร์มาในลำดับต่อไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ